นายกรัฐมนตรีตรวจติดตามความก้าวหน้าการจัดขบวนพยุหยาตราทางชลมารคในการพระราชพิธีเสด็จพระราชดำเนินถวายผ้าพระกฐินให้เป็นไปอย่างสมพระเกียรติสูงสุด
นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีตรวจความก้าวหน้าการเตรียมความพร้อมการจัดขบวนพยุหยาตราทางชลมารคในการพระราชพิธีเสด็จพระราชดำเนินถวายผ้าพระกฐินณ วัดอรุณราชวรารามราชวรวิหารประกอบด้วยการซ่อมทำเรือพระที่นั่งและเรือรูปสัตว์การฝึกกำลังพลฝีพายเรือพระราชพิธีโดยมีพลเรือเอกอดุงพันเอี่ยมผู้บัญชาการทหารเรือ นายพนมบุตรจันทรโชติอธิบดีกรมศิลปากรร่วมให้การต้อนรับณแผนกเรือราชพิธีกองเรือเล็กกรมการขนส่งทหารเรือและพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติเรือพระราชพิธีกรมศิลปากร โอกาสนี้นายกรัฐมนตรีได้กล่าวให้โอวาทกำลังพลฝีพายทุกนายว่าพระราชพิธีเสด็จพระราชดำเนินถวายผ้าพระกฐินด้วยขบวนพยุหยาตราทางชลมารคมีความสำคัญจึงขอให้กำลังพลทุกนายตั้งใจปฏิบัติหน้าที่เพื่อให้การจัดพระราชพิธีเสด็จพระราชดำเนินถวายผ้าพระกฐินด้วยขบวนพยุหยาตราทางชลมารคเป็นไปอย่างสมพระเกียรติ
พระราชพิธีเสด็จพระราชดำเนินถวายผ้าพระกฐินด้วยขบวนเรือพยุหยาตราทางชลมารคมีความสำคัญ และหน้าที่ที่ทุกท่านได้รับผิดชอบเป็นการร่วมแสดงความจงรักภักดีแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวขอให้กำลังพลทุกคนภาคภูมิใจและตั้งใจปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายเพื่อให้การจัดพระราชพิธีเสด็จพระราชดำเนินถวายผ้าพระกฐินด้วยขบวนเรือพยุหยาตราทางชลมารคเป็นไปได้อย่างสมพระเกียรติสูงสุด
ขณะที่นายพนมบุตรจันทรโชติอธิบดีกรมศิลปากรยืนยันว่าการซ่อมแซมและการตกแต่งเรือพระที่นั่งและหมู่ขบวนเรือทั้ง 52 ลำจะเสร็จสิ้นตามกำหนดภายในสิ้นเดือนมิถุนายนนี้สำหรับการจัดขบวนพยุหยาตราทางชลมารคใช้เรือพระราชพิธีจำนวนทั้งสิ้น 52 ลำโดยใช้กำลังพลประจำเรือในขบวนเรือพระราชพิธีรวมทั้งสิ้น 2,200 นายกำหนดจัดให้มีขึ้นในวันที่ 27 ตุลาคม 2567 ปริญญวิทย์ เปี่ยมสมบูรณ์รายงาน